พอดีได้จาน พอดีได้จานพอดี
ลงเรือเขา
ฮะ อืมพร้อมเสิร์ฟครับ อืม ฝีมือฝีมือไม่มีเลย เราทำกินแหม ไม่ได้ทำโชว์ นะครับเรียบร้อยครับแล่แล้วนะครับ ก็ถึงเวลา โซย มาแล้ว
ตักตักตักไม่
ที่ตักที่ตักที่ตักเร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว ที่ตัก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 
หมึกมาแล้วตัวใหญ่ตัวแปดโลสี่อ่ะ
โอ้ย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 มาแล้ว โอ้ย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 ปล่อย โอ้โห อ่ะไอ้พ่นขี้พ่นขี้
ต้องปล่อยลงลึก
ตัว ทุ่ง ปล่อยลงลึกมาออก
ๆใช่เพราะน้ำน้ำมันไม่นี่
ปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยเหรอ
<laughs> เทไปไปเลย
<laughs> เลี้ยงเป็นไหมเนี่ย ฮะ เนี่ยเลี้ยงเป็นไหมน่ะ
ฮะ
จะเลี้ยงเป็นไหมน่ะ
เลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็น
ฮะ เลี้ยงเป็นเลยนะ
เลี้ยงเป็น
ฝูงใหญ่อยู่เนาะ ไล่ต้อนเอา
ยืนลำบากเดี๋ยวตกทะเลเป็นเรื่อง
<laughs> อืม
โอ้เว้ย
นุ่น
แกว่างไม่กอดโค้ง
พอดีได้จาน พอดีได้จานพอดี
ลงเรือเขา
ฮะ อืมพร้อมเสิร์ฟครับ เมนูต่อไปครับ อืมพร้อมเสิร์ฟ เป็นตัวตัวไปเลย อืม ฝีมือฝีมือไม่มีเลย เราทำกินแหม ไม่ได้ทำโชว์ น้ำพริกลาบ นี่ครับ อื้อหือกลิ่น อื้อหือสดกว่านี้มีอีกไหม อื้อหือ ลาบหมึกครับ นี่แหละตัวใหญ่ที่ได้มานี่แหละครับ อืม พร้อมเสิร์ฟ นี่ซีฟู้ด เงี้ยลองดูดิขาดเหลืออะไร
ผ่านผ่านผ่าน
อืม
เนี่ย
น่าจะโออยู่หรอก
เขาเขา
เก่าอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่อ่ะดิ้น
แต่เด็กทำนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้หมดล่ะยิ่งยิ่งยิ่งสดสดยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งแจ๋วเลย
เอง
อ้าวไม่เข้าปากด้วยดูฝีมือ
อืม อืม เด็ด จัดเลย นะครับเรียบร้อยครับและแล้วนะครับ ก็ถึงเวลา โซ
กินข้าว
ย อือ น่าเลยอร่อย บรรยากาศครับ เนี่ยปล่อยคันเบ็ดไว้อีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็กระโดดตามคันเบ็ดอีกอะ ชั่วโมงนี้ชั่วโมงกิน
วิ่งเลย
ไม่มีเสียงคุยกันครับมีแต่เสียงจุ๊บจับจุ๊บจับ
เอาแล้วแล้วตามไปไหนอะ
ฮะ
ตามตามมันอะ ตามปลาหมึกอะ
ไหน ตาเหรอตาผมไม่เอา
เออ โอ้ทีเด็ดเลยเนี่ย
อืมตาผมบอก
เนื้อเป็นแบบเหมือนปลาฮามาจิเลยนะ
อืม
เนื้อขาวโบ๊ะเลย
อะไรขาว
เหมือนสิบสี่สิบห้า
<laughs> เอาอีกแล้ว อืม ไปแล้ว แจ๋ว เด้งไงผมว่ามันเด้งนี่เนาะ มันมุบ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 อะ
ไอ้อีกสองตัวได้ไหม
ฮะ
ปลา
ปุ๋ยอันนี้เล่นตัวใหญ่แล้วนะ
เอาแบบนี้เหรอ
ดูชามไม่พอใส่น่ะ ต้องเอากระจาดมาแล้วน่ะถ้าปลาใหญ่ๆเงี้ยเนาะหัวเกยหางเกยไปหมดแล้วน่ะ อร่อยครับขอบอก
สุดยอดเลย
อืม
กินกับข้าวเหนียวด้วยเนี่ย
หนูมาเพื่อสิ่งนี้ สดเกิน
เปิดตรงนี้
มีเอาขึ้นขึ้นช่ายเนาะ
ยอดเลย
ขึ้นช่ายด้วยนะเฮียมันจะกรึบกรึบอีกรสชาติหนึ่งเนาะ ใช่ปะ
ใช่
แล้วต้องกินขึ้นได้
อืม เฮ้ยไอ้นั่นก็ดึงจัง <laughs> อืม มาเด้อพี่น้องเอ๋ย อืมครับให้ให้ชมบรรยากาศการกิน เฮียเรียกหน่อยเรียก เอฟ ซี ทางบ้านหน่อยใครที่เขาอยากจะสัมผัสชีวิตทะเลอ่ะ
ก็สนใจติดต่อแต่คิดได้เลย
อืม
แน่นอนตัวมาได้กินแน่นอน
ถ้าทำนะ
ใช่ถูกต้องถ้าทำได้กินแน่นอนไม่ต้องกลัว ใช่ อยากทำท่าต้องดูฟ้าฝนเลยครับเอาคือฝนตกต้องพร้อมนะครับ
เราเก็บแสลมนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดด
ไม่ตกเราไม่มา
ถ้ามันมีฝนเนี่ย
ตกลมดีๆเราไม่มา
อืม